นะในหนังเรื่อง Godzilla เนี่ยเขาบอก size does matter ก็คือขนาดเนี่ยมันเป็นสาระสำคัญนะคือ Godzilla มันตัวใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ในแนวคิดหนึ่งที่เราควรจะ พิจารณานะก็เรียกว่า small is beautiful small is beautiful นะครับเล็กๆเนี่ยมันสวยงามนะ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่อะไรมากมายนะครับนะเขาให้สั่งสมไปนะฮะเราจะซุ่มซ่อนยาวนานสะสมกำลังรอคอยโอกาสนะมันต้องไปรีบร้อนที่จะ โชว์อะไรมากมายนะนี่ก็เป็นฝากไว้ในแนวหนึ่งนะตอนนี้แหละจะมีแนวที่รวยโดยใช้เงินคนอื่น นะผมก็อยากจะเสนอแนวว่า รวยด้วยการใช้เงินของเราเองเป็นหลักนะครับ นี่คือเรื่องที่สองนะครับที่จะเรียนท่านทราบนะครับ ดูสักนิดนึงที่เผื่อมีท่านใดถามอะไรมาหรือเปล่านะครับ มีไหม <coughs> คุณมานัทนะจากไหนกันมาเนี่ยครับคุณวีรพงศ์บอกสวัสดีครับนะครับขอบคุณมากเลยนะครับหลายท่านก็ watching อยู่นะขอบคุณมากเลยนะครับโอ้หลายท่านที่ให้ความกรุณาขอโทษทีนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามท่านไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมเคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะเคยเขียนเหมือนกันนะ ธนาคารเนี่ยมันเป็นปลิงดูดเลือดจริงไหม หลายคนก็บอกว่าจริงจริงจริงเนี่ยครับนะอาจจะอ่านแค่บรรทัดสุดท้ายบรรทัดแรกเนี่ยนะก็เลยบอกว่าจริงนะครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นนะ ธนาคารไม่ใช่เป็นปลิงดูดเลือดเรานะเราจะมองในแง่ลบซะทีเดียวเนี่ยคงไม่ได้แต่แน่นอนนะเราควรให้ธนาคารลดดอกเบี้ยลงบ้างนะครับเพราะดอกเบี้ยเนี่ยมัน สูงใช่ไหมดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยก็ 5% 7% ดอกเบี้ยเงินฝากแค่เปอร์เซ็นต์ 2% อะไรเงี้ยเนี่ยครับมันห่างกันเยอะเลยเหลือเกิน ในอินเดียเนี่ยดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยจะประมาณ 8% 8.5 ดอกเบี้ยเงินฝากอาจจะ 7% ห่างกันแค่ 1.5% เนี่ยนิดเดียวนะครับแต่ของเรามันห่างเกินไปนะครับ อ่ะทีนี้ ในแง่หนึ่งเนี่ยถึงแม้เราจะไปกู้เงินนะเช่นเรากู้เงิน30ปีนะครับดอกเบี้ย 7% ต่อปีโดยเฉลี่ยนะ เรากู้เงินเข้ามา1ล้านบาทเนี่ย ในเวลา30ปีแต่เดือนแต่เดือนเราต้องจ่ายเงินผ่อนชำระใช่ไหมแต่ละเดือนแต่ละเดือนเอาเงินผ่อนชำระมาคูณกัน360เดือนเนี่ย มารวมกัน360เดือนเนี่ยมันจะได้เป็นเงินประมาณสัก2.4 ล้าน หรือ2.2 ล้านถ้าเกิดแล้วแต่ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับนะ2.4 ล้าน 2.2 ล้านเนี่ยก็แสดงว่า เงินกู้ล้านหนึ่งแล้วก็เป็นดอกเบี้ยอีก1.2 ล้านถึง1.4 ล้านนะครับ30ปีจริงๆมันถือว่าไม่แพงนะ เรากู้เข้ามาตั้ง30ปีนะครับ เขาคิดดอกเบี้ยเราแค่1.2 ล้านถึง1.4 ล้านแล้วก็เอาเงินต้นด้วยนะ ดังนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะ นะถ้าดอกเบี้ยปีหนึ่งประมาณสัก 5 6 7% เนี่ยนะครับเราควรจะลดลงบ้างเนี่ยนะแต่ก็ยังไม่มากนะครับนี่คือดอกเบี้ยต่อปีนะ 5 6 7% ต่อปี แต่ถ้าเกิดดอกเบี้ย 5% 6% 7% ต่อเดือนโอ้โหนี่เรื่องใหญ่เหมือนกันนะเช่นเงินกู้นอกระบบ นะอาจจะ 10% ต่อเดือนโอ้แม่เจ้านะครับ นะหรือถ้ามีผลตอบแทนถึง 5% ต่อเดือนต่อวันนะต่อวันเช่นไปซื้อบิตคอยน์อะไรเงี้ย ไปซื้อไปเล่นพวกคริปโตอะไรเงี้ยบางทีมันราคาขึ้นไปวันละ 5% ก็ยังมีหรือเกือบ 10% ก็มีนะอันอย่างนี้นี่มันขึ้นกันลงแบบทรงเดชอย่างนี้เนี่ยครับนะเราถือเป็นสรณะไม่ได้ นะดังนั้นจะเห็นได้ว่า 5-6% ต่อปีเนี่ยนะไม่ใช่ 5-6% ต่อเดือนไม่ใช่ 5-6% ต่อวันเนี่ยนะการที่ 5-6% ต่อเดือนต่อปีเนี่ยมันถือว่าน้อยมากนะ ดังนั้น เราจะไปดูว่าธนาคารเป็นปลิงดูดเลือดเราเนี่ยจริงๆไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าก็ควรจะลดดอกเบี้ยลงบ้างเช่นเราลดดอกเบี้ยลงมาจาก 7% เหลือ 5% เนี่ยเงินผ่อนชำระจะหายไปประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะ 16-17% แล้วเหล่านั้นนะครับซึ่ง คนที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยก็จะผ่อนคลายได้มากขึ้น ดีขึ้น แต่ถ้าเรา ต้องแบบ เรียกว่า ผ่อนชำระกันนานๆเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ฝากไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนชำระนะครับเอาไว้ว่างเราค่อยมาคุยกันเพิ่มเติมนะครับ